มีจังหวะหนึ่งครับที่เหล่าเดอะคอปแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ปลื้มสับโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ยบางทีเห็นแก่ตัวเกินไปนะครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลออกมาวิจารณ์ใส่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกยาแก้ปวดของทีมนะว่าเห็นแก่ตัว หลังจากที่เขาเลือกยิงเองแทนที่จะจ่ายบอลให้กับฟลอเรนเวียสในเกมที่ถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อคืนนี้ ห้าหนึ่ง นะครับ เมื่อคืนนี้ครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ถูกอาร์เนสล็อต drop ลงสนามในเกมกับเซรันแฟรงก์เฟิร์ตนะได้ลงสนามเพียง สิบหก นาทีสุดท้ายซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยนำอยู่ ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับหลังจากตกเป็นฝ่ายตามหลังก่อนลิเวอร์พูลมาได้ สาม ประตูใน เก้า นาทีในช่วงครึ่งแรกจากอูโกเอติเก้เวอร์จิลฟานไดแล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับโคดี้กักโปแล้วก็โดมินิกโซบอสไลช่วยกันทำประตูให้กับลิเวอร์พูลของสล็อตฟื้นตัวกลับมาจากความพ่ายแพ้ต่อแมนยูที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์แล้วก็ยุติสถิติแพ้รวด สี่ นัดติดนะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงสนามมาแทนที่เอกิติเก้นาที เจ็ดสิบสี่ และเมื่อเวลาเดินสู่นาที เก้าสิบ ครับเขามีโอกาสงามๆที่จะแอสซิสต์ให้กับฟลอเรนเวียสได้ทำประตูแรกให้กับสโมสรลิเวอร์พูลครับ แต่โมซาลาห์ครับกลับเพิกเฉยต่อเพื่อนร่วมทีมนะฮะคือจังหวะนี้ เพิกเฉยต่อเพื่อนร่วมทีมที่กำลังต้องการความมั่นใจหลังย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ และเลือกที่จะยิงเองนะครับคือจังหวะนี้โมซาลาห์ยิงเองครับแทนที่จะถวายพานมาให้ฟลอเรนเวียสครับ ถือว่าสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับข้อความหนึ่งวิจารณ์บอกว่า นั่นคงเป็นประตูแรกของเวียตไปแล้วถ้าโมซาลาห์ไม่เห็นแก่ตัวขนาดนั้นมันเป็นการตัดสินใจที่แย่มากของโมซาลาห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมาคิดว่าเวียตต้องการประตูมากแค่ไหน เขาทำแบบเดียวกันนี้ในเกมกับแมนยูทั้งที่เวียตและอิซักอยู่ในตำแหน่งที่ทำประตูได้ง่ายกว่าแต่โมซาลาห์ต้องการประตูเองแล้วก็เลือกยิงเอง อีกหนึ่งข้อความก็กล่าวบอกว่า โมซาลาห์ควรเลิกพฤติกรรมเห็นแก่ตัวแบบนี้ได้แล้วเขาน่าจะแอสซิสต์ได้สองลูกในคืนนี้ถ้าเขาไม่ยิงจากตำแหน่งที่เลือกจ่ายบอลจะดีกว่าซึ่งไม่ใช่วิธีที่ควรจะเป็น ขณะที่แฟนบอลอีกรายหนึ่งก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของโมซาลาห์เบื่อหน่ายพฤติกรรมเห็นแก่ตัวนะครับก่อนจะเสริมมาว่า โมซาลาห์น่าจะจ่ายบอลให้กับเวียตมากกว่าเช่นเดียวกับแฟนบอลคนอื่นๆที่เรียกร้องให้ drop โมซาลาห์ออกจากทีมตัวจริงในเกมที่ลิเวอร์พูลจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้แฟนบอลคนนึงก็กล่าวบอกว่าซาลาห์เนี่ยต้องโดน drop สิ้นเปลืองสิ้นหวังและก็เห็นแก่ตัวเขาควรจ่ายบอลให้เวียตที่ยืนโล่งๆแต่ถูกบดบังด้วยความโลภนะครับ โอ้โหก็ถือว่าในโลกออนไลน์ก็โดนเหล่าเดอะคอปนะครับ สวดยับเลยสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์บางจังหวะเนี่ยเขา เห็นแก่ตัวเกินไปนะครับบางจังหวะเขาควรจะถวายพานให้เพื่อนบ้างนะครับแต่ทางที่เวียตก็ต้องการประตูแรกมากก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าด้วยครับเพราะมุมโมซาลาห์เนี่ยมันเป็นมุมแคบไปแล้วครับโดนปิดไป เสาแรกอะโดนปิดไปหมดแล้วครับถ้าถวายพานมาให้เวียตเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นประตูมากกว่าที่เขาจะยิงจากมุมจากตรงนั้นนะนะ อืมทุกคนคิดเห็นยังไงกับจังหวะนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ